เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเผยเดอบรอยน์ใกล้แค่ไหนที่จะกลับมาลงสนามให้ซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยว่าเควิน เดอบรอยน์ใกล้กลับมาลงสนามให้ทีมอีกครั้ง เควินใกล้กลับมาแล้วแต่เขามีอาการเหนื่อยล้าเมื่อวานนี้และเราต้องระวังเพราะเขาได้รับบาดเจ็บนาน 3 เดือน และถ้าคุณจัดการกับจังหวะไม่ดีคุณก็อาจจะได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง กวาร์ดิโอล่ากล่าวเราต้องไปทีละขั้นตอนจากอาการบาดเจ็บหนัก แต่เขากำลังฝึกซ้อมกับเราและเขาจะกลับมาเร็วๆนี้ ที่จริงผมอยากให้เขาเล่นเกมต่อไปหรือกับฮัดเดอร์ฟิลด์เลยแต่สิ่งสำคัญคือการให้เขาฟิตในระยะเวลาที่นานไม่ใช่สำหรับเกมใดเกมหนึ่ง เดอบรอยน์ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมอีกเลยนับตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงในเกมนัดเปิดฤดูกาลเจอกับเบิร์นลีย์ แต่อย่างไรก็ตามกองกลางชาวเบลเยียมอาจกลับมาลงสนามอีกครั้งในเกม FA คัพรอบ 3 เจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์วันที่ 6 มกราคมนี้ก็อาจจะเป็นได้ ประเด็นร้อนหลังเอเวอร์ตันแพ้แมนซิตี้ 1-3 แมนเชสเตอร์ซิตี้สวมตราแชมป์สโมสรโลกที่หน้าอกเป็นครั้งแรกหลังจากได้แชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพซึ่งเป็นการลงเตะเกมแรกนับตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวจบลงเช่นกัน ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาโดนเซอร์ไพรส์เมื่อแจ็คเฮริสันนักเตะเก่าของพวกเขายิงขึ้นนำก่อนในครึ่งหลัง แต่อย่างไรก็ตามเรือใบสีฟ้าแข็งแกร่งพอที่จะพลิกแซงชนะได้สำเร็จ จากการยิง 3 ลูกรวดของฟิลโฟเดน ฮูเลียน อัลวาเรสและแบร์นาโด ซิลวา มันเป็นเกมที่ซิตี้ต้องเข็นจนเหนื่อยกว่าจะเก็บ 3 แต้มได้และนี่คือประเด็นที่เรามองจากเกมที่กูดิสันพาร์ค ค่ำคืนที่ไม่น่าจดจำของโรดี้ มีคำถามก่อนเกมแล้วว่าโรดี้จะฟิตพอลงเล่นในเกมที่กูดิสันพาร์คหรือไม่ หลังจากโดนสกัดหนักจนได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า และถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่ชนะฟูมิเนนเซ่ อย่างไรก็ตามกองกลางทีมชาติสเปนออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้ไม่มีปัญหาในเกมนี้เพื่อคุมแดนกลางร่วมกับ มาเทอุส นูเนสซึ่งรายหลังมีชื่ออยู่ใน 11 คนแรกแบบเซอร์ไพรส์ด้วยผลงานที่น่าประทับใจในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ กระนั้นมันเป็นค่ำคืนที่ไม่น่าจดจำของเขาเอาเสียเลยเขาทำเสียบอลหน้าเขตโทษทำให้ดไวท์แม็กนิลได้จ่ายบอลให้กับแจ็คเฮริสัน ยิงให้เจ้าบ้านขึ้นนำก่อน มันเป็นข้อผิดพลาดร้ายแรงจากมิดฟิลด์วัย 27 ปี ที่นานๆทีจะพลาดจากนั้นเขาโชคดีที่รอดพ้นจากการโดนใบเหลืองเมื่อเขาเข้าสกัดหนักเจมส์ การ์เนอร์ในช่วงท้ายครึ่งแรก ครึ่งหลังก็ยังมีจังหวะที่เขาจ่ายบอลเสียให้เห็นอีกเช่นกัน เกมนี้โรดี้อึดอัดชอบกลดูแล้วคงไม่น่าจะฟิตเต็มร้อยแต่เพราะด้วยสถิติที่ผ่านมาซึ่งทีมไม่เคยชนะเมื่อไม่มีเขาอยู่ในสนามทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเข็นส่งลงตัวจริงในนัดนี้ เรื่องที่ 2 จอห์น สโตน ตามสมทบลิสต์นักเตะบาดเจ็บ กวาร์ดิโอล่ากำลังเผชิญกับปัญหานักเตะบาดเจ็บที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในแนวรับ ประตูในครึ่งแรกของเฮริสัน หมายความว่าตอนนี้ซิตี้เก็บคลีนชีทในพรีเมียร์ลีกไม่ได้มา 9 เกมแล้ว เป็นภาพที่เห็นไม่บ่อยนักสำหรับซิตี้ที่เกมรับสึกกร่อนได้มากขนาดนี้ โดยที่พวกเขาเสียประตูมากกว่าทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล 2 คู่แข่งลุ้นแชมป์อีกด้วย ผลงานเกมรับที่สั่นคลอนมาจากปัญหาแข้งเจ็บ โดยรูเบน ดิอาสกองหลังคนสำคัญไม่ฟิตพอในแมตช์นี้ ขณะที่จอห์น สโตนก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่ครึ่งแรก จากการปะทะกับเบโต้แม้คว้าชัยชนะได้ แต่ปัญหาในเกมรับของซิตี้ฤดูกาลนี้จะทำให้กวาร์ดิโอลากังวลอย่างแน่นอน เรื่องที่ 3 ฟิล โฟเดนกับบทบาทเพลย์เมคเกอร์ ท่ามกลางความยากลำบากอย่างน้อยกวาร์ดิโอลาคงมีอะไรให้ชื่นใจบ้างจากการแจ้งเกิดในบทบาทเพลย์เมคเกอร์ของฟิล โฟเดน กวาร์ดิโอลาให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดว่า อยากจะปั้นโฟเดนให้เป็นกองกลางตัวรุกเนื่องด้วยศักยภาพของนักเตะ แต่ด้วยวัยและจุดเด่นด้านอื่นๆทำให้เขาถูกจับไปเล่นเป็นปีกมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามด้วยอาการบาดเจ็บของเควิน เดอบรอยน์ทำให้เทรนเนอร์ชาวสเปนิชเริ่มส่งโฟเดนลงเล่นเป็นเพลย์เมคเกอร์แบบเต็มตัว เช่นเดียวกับในแมตช์นี้ซึ่งเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นทั้งการสร้างสรรค์โอกาส และยิงไกลสุดสวยให้ทีมตีเสมอ เป็นประตูจุดประกายให้ทีมพลิกชนะเลยแหละ เรื่องสุดท้าย ชัยชนะสำคัญสำหรับการลุ้นแชมป์ ความหวังของแมนซิตี้ในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 4 ติดต่อกัน ดูเหมือนจะหยุดชะงักในช่วงพักครึ่ง แต่ผลงานครึ่งหลังที่ยอดเยี่ยม แสดงให้เห็นว่าพวกเขายังเป็นทีมที่อันตรายอยู่เสมอ อาจด้วยเพราะเดินทางมาไกล เพิ่งลงเล่นท่ามกลางอากาศที่แตกต่าง และฉลองแชมป์มาหมาดๆทำให้ซิตี้ต้องใช้เวลาสักครู่ก่อนจะค่อยเร่งเครื่องตัวเองได้ หลังโดนเอเวอร์ตันขยกพักใหญ่ในครึ่งแรก ชัยชนะดังกล่าวนี้ทำให้เรือใบสีฟ้า ตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูลเพียง 5 คะแนน โดยแข่งน้อยกว่า 1 เกม ซึ่งถ้าชนะแมตช์ในมือแล้วก็จะเหลือแค่ 2 แต้มเท่านั้น แน่นอนว่าคุณไม่สามารถกาพวกเขาออกจากบรรดาทีมลุ้นแชมป์เด็ดขาด แม้ว่าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลกำลังฟอร์มดีก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปแหละ ว่าแมนซิตี้จะขึ้นเป็นจ่าฝูงได้หรือไม่